5 อันดับค่าหัวของเหล่าเจ็ดเทพโจรสลัดที่มีการอัปเดตหลังจากที่ระบบของเจ็ดเทพโจรสลัดนั้นถูกยกเลิกไปในช่วงของการประชุมสภาโลกลิเวรีอันดับที่ 5 อดีตหนึ่งในเจ็ดเทพโจรสลัดและในปัจจุบันก็ได้กลายเป็นหนึ่งในผู้บริหารระดับสูงขององค์กรระดับ4จักรพรรดิอย่างคอสกิลราชาทะเลทรายเซอร์คร็อกโคไดโดยค่าหัวปัจจุบันก็จะถูกระบุอยู่ที่ 1,965 ล้านเบลีอันดับที่ 4 อดีตหนึ่งในเจ็ดเทพโจรสลัดและเป็นหนึ่งในซูเปอร์โนวายุคสมัยที่ถูกเรียกว่าเลวร้ายที่สุดศัลยแพทย์แห่งความตายทัฟฟาก้าดีวอเตอร์ลอโดยค่าหัวปัจจุบันก็จะถูกระบุอยู่ที่ 3,000 ล้านเบลีอันดับที่ 3 อดีตหนึ่งในเจ็ดเทพโจรสลัดและเป็นหนึ่งใน4จักรพรรดิกลุ่มปัจจุบันผู้นำขององค์กรคอสกิลตัวตลกพันเรียวบากี้โดยค่าหัวปัจจุบันก็จะถูกระบุอยู่ที่ 3,189 ล้านเบลีอันดับที่ 2 อดีตหนึ่งในเจ็ดเทพโจรสลัดนักดาบอันดับหนึ่งของโลกฉายาตาเหยี่ยวจุลคิวมิฮอคโดยค่าหัวปัจจุบันก็จะถูกระบุอยู่ที่ 3,590 ล้านเบลีและอันดับที่ 1 ก็คืออดีตเจ็ดเทพโจรสลัดและเป็นหนึ่งใน4จักรพรรดิกลุ่มปัจจุบันกัปตันของกลุ่มโจรสลัดหนวดดำมาเชลดีทีโดยค่าหัวปัจจุบันก็จะถูกระบุอยู่ที่ 3,996 ล้านเบลี